สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอในส่วนของการเกี่ยวกับการเตรียมของต้นไม้นะครับ ของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย อันนี้ก็เป๋นต้นจามจุรีนะ ต๋อนแรกเฮาวางแผนจะใจ๊ตั๋วนี้แปรรูปนะ มันก็แปรบ่ได้ เพราะมีรถเนาะ ตัดลำบาก มันหนักขนาดเลยนะครับ ตั๋วนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในก๋านทำอย่างต่างๆ เนี่ย มันต้องใจ๊อุปกรณ์ แล้วก็ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยก็ค่อนข้างเป๋นผู้สูงอายุเนาะ จะลำบาก อันนี้ก็เป๋นไม้มะม่วงตี้เฮาได้เตรียมไว้นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป๋นไม้มะม่วงนะครับ อันนี้ก็ป้ออุ๊ยเปิ้นก็ไปตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ต้นนี้ตี้อยู่ตี้แถวเส้นป่าแดง ตี้เส้นตางไปตางเจียงฮาย แม่ใจ ตี้เป๋นเส้นข้างถนนตี้ใก้ๆ กับโรงพยาบาลพะเยาราม เข้าไปตางนั้นนะฮะ นะครับ เข้าไปตางอ่างนะครับ อันนี้เปิ้นกะได้ตัดติดแล้ว อันนี้กะคนเฒ่าเปิ้นไปจัดก๋านเองหมดเลยนะครับเนาะ อันนี้กะจะเป๋นเศษไม้ของไม้จามจุรีนะครับ ต๋อนนี้ไม้ตั๋วนี้นะฮะ เฮาก็ได้ขนมาไว้ตี้บ้านของป้อหลวงศักดิ์เรียบร้อยนะฮะ เฮาก็จากหันตี้ลงตี้ไปดูของป้ออุ๊ย แม่อุ๊ยหันปัญหานะ ก็เลยพยายามหาแหล่งไม้นะฮะ ตี้น่าจะบ่ต้องใจ๊แฮงอย่างเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นไม้อัดนะครับ หนาประมาณ 15 มิลนะครับเนาะ ก็เลยอู้ปรึกษาหารือว่า ถ้าใจ๊ตั๋วนี้ได้ก่อนะ เดี๋ยวจะหื้อเปิ้นทดลองในก๋านใจ๊ ในก๋านออกแบบโก๋นผึ้งหรือว่ารังผึ้ง ตี้หื้อมีหลากหลายรูปแบบนะครับ จะได้ใจ๊ได้ขายตี้หื้อเหมาะสมกับลูกค้าต้องก๋าน แล้วก็แหมอันก็คือมันประหยัดต้นทุนเนาะ จะหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นไปตัดเองก็คงจะลำบากอะ แต่ละคนก็ 60 70 80 นะครับเนาะ ก็ค่อนข้างเฒ่าละ เพราะฉะนั้นในก๋านตี้จะทำอย่างต่างๆ เฮาก็ต้องหาแหล่งนะครับเนาะ แหล่งไม้แหล่งตอกตี้มีอยู่นะครับ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป๋นไม้ตาลนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นแหมตี้นึ่งนะครับเนาะ อันนี้ก็ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมันก็จะจัดก๋านของเปิ้นแหมแบบนึ่งนะครับเนาะ อันนี้เขาตัดแล้วก็จะมาส่งมาตี้หื้อวิไลหอมผญาจ้วยในก๋านจัดก๋านนะครับเนาะ ซึ่งก็จะเป๋นในเรื่องของก๋านทำงานตี้เน้นแบบเครือข่ายกั๋นนะครับเนาะ ปี๋นี้ก็พยายามตี้จะทำหื้อลักษณะของโก๋นผึ้งตี้หื้อมีความหลากหลายนะครับ แล้วก็เพิ่มปริมาณนะครับเนาะ ในก๋านจัดทำอย่างต่างๆ ก็คงจะขึ้นกับประสบการณ์ของเปิ้นเนาะ เพราะว่าส่วนมากป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้เปิ้นทำพวกนี้ก็จะเป๋นช่างไม้เก่าอยู่แล้ว เป๋นช่างหน้าต่าง ช่าง ก็มีช่างเชื่อมเนาะ เพราะว่า <coughs> ช่างเชื่อมนี่ก็จะทำในส่วนของ ทำขาตั้งนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของได้ต้องเจาะตัดกลางก็ต้องใจค่อนข้างเวลา หนักสมควรเหมือนกันนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ตาลตัดกลางในกำลังอันกับพวกก็ค่อนข้างดีนะครับไม้ตาลนี่ผึ้งชอบมากจากการตีดู ประเมินค้นหา ในช่องทางต่างๆที่เปิ่นมีการรีวิวกันมาวิเคราะห์วิจารณ์กันมานะครับซึ่งเขาก็พยายามที่จะทำ แต่มันจะจ้าเนาะในการทำเพราะว่ามันต้องมา เจาะตันไหนอ่ะมาตกแต่งหลายขั้นตอนครับเนาะแล้วก็นักเตะกับอีดูปัวอุ้ยแม่อุ้ยเวลาเปิ้นยกอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นในกระบวนการในการจัดทำในเรื่องของวัตถุดิบ ที่จะทำเรื่องของโกนผึ้งรังผึ้งเนี่ย เดี๋ยวค่อยปรับขึ้นไปทีละนิดทีละนิดพยายามที่จะค้นหาแนวทางอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโกนผึ้งนะครับเนาะ ซึ่งอันนี้เราไม่ได้แต่งแต่ติดหน้าน่าจะแต่งแล้วเพราะว่า เขาจะได้ยกระดับเรื่องของสามารถจัดจำหน่ายได้แล้วก็ถ้าขายมาได้ก็คงจะเป็นในเรื่องของวางนะครับ เพราะว่าวางแผนว่า ปีหน้าน่าจะใช้วิธีการให้ปออุ้ยแม่อุ้ยตี70ท่านลองเอาไปวางไว้ที่บ้านนะครับหรือวางไว้ที่สวนก็ได้นะครับขั้นต่ำนี่จะให้อันหนึ่ง อยู่ตามความสมัครใจเราจะบอกบังคับเปิ้นนะครับเนาะ ถ้าเกิดทำงานแถวนี้การทำงานแบบสมัครใจมันจะดีเกิดความยั่งยืนนะครับ สามารถที่สร้างรายได้สร้างอาชีพได้แต่อันนี้เป็นโกนผึ้งตี ไม้ตาลนะครับค่อนข้างสวยงามมันชอบหนานะครับเนาะถ้าผึ้งมันชอบแบบอุณหภูมิอ่ะบ่ฮ้อนจนเกินไปนะครับ และก็บ่มีสารเคมีด้วยนะครับเนาะมันจะ ใจ มันจะดูนะครับผึ้งนะถ้าเกิดมีกินมันนั่นตีใจกองกระดาษอ่ะนั่นกับผมผลปรากฏว่ามันเข้าเพราะว่า มันเป็นกอง ยาพารานะครับเนาะตีนำเข้าจากตีอื่นมานะครับ แล้วก็เป็นสารเคมีอื่นบ่เข้าเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้อันตัวที่จะเข้าดีสุดคือไม้ครับกองไม้ซักก็ยังบ่เข้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีความหนานะครับจากการสังเกตที่ผ่านมานะครับ ต้องมีความหนาพอควรนะประมาณนิ้วหนึ่งนะครับเนาะนะครับ หรือว่า15มิลก็ได้อันนี้ ปออุ้ยแม่อุ้ยจากที่ทำตะกี้เขาตัดปุ่นประกาศจะมาในเรื่องของช่วยกันตกแต่งนะครับเนาะ คือเขาทดลองทำอยู่นะครับ เดี๋ยวรอโรงเรียนเปิดเขาคงจะได้ทำเป็นรูปแบบนะครับเพราะว่าวางแผนปีหน้านะครับเนาะปีนี้ผ่านไปกะ ที่เขาโกนผึ้งวางไปกะค่อนข้างประสบความสำเร็จนะเข้าประมาณเกือบ 80-90% นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าก็วางแผนว่า เขาจะต้องเพิ่มปริมาณของ โกนผึ้งรังผึ้งนะครับ เขาก็มีการตกแต่งนะครับมันก็จะได้ทำให้เขา มีทักษะในก๋านทำอย่างต่างๆ แล้วก็สอดคล้องกับความต้องก๋านของคนตี้เปิ้นอยากได้อยากซื้อเนาะ โก๋นผึ้งนะครับ และเปิ้นก็ต้องก๋านประหยัดนะครับเนาะ ตี้จริงมันก็จะลำบากหน่อยนะ เพราะว่าต๋อนนี้ต้นทุนก็ คำนวณต้นทุนค่อนข้างแปงนะครับเนาะ ดีนะ เฮาใจ๊ป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยเปิ้นมาจ้วยทำนะครับ เปิ้นบ่จะได้รายวันนะ ทุกวันนี้นะครับเนาะ คือทำงานด้วยความสมัครใจ๋นะครับ บางคนบ่ได้ค่าตอบแทนก็ความสุขก๋ายสุขใจ๋นะครับ มันก็ได้ตอบแทนไปผ่านในเรื่องของจิตใจ๋ของเปิ้นนะครับ ดีของเฮามีอุปกรณ์อยู่ตี้ในชุมชนนะครับ อันนี้ก็เป๋นป้อหลวงศักดิ์ เปิ้นก็เป๋นช่างไม้เก่านะครับเนาะ อุปกรณ์ต่างๆ เฮาก็บ่ได้ซื้อ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยใจ๊อุปกรณ์ตี้อยู่ในชุมชน มาทำอะหยังต่างๆ เหล่านี้นะครับ เพราะว่าในก๋านใจ๊อุปกรณ์ในชุมชน มันก็จะจ้วยหื้อเฮาประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ในส่วนของในก๋านทำก๋านทำงานนี่ เฮาก็จะต้องดูว่ามันมีความสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ ต๋อนนี้เฮาก็ทดลองหลายๆ แบบ แล้วก็พยายามตี้จะทำหื้อสอดคล้องกับความต้องก๋าน ต๋อนนี้ก็มีคนสั่งจองมาเรื่องของโก๋นผึ้ง มีหลากหลายลักษณะนะครับ ก็คงจะต้องปรับขึ้นกับลักษณะของความต้องก๋านของเปิ้นนะครับ ในส่วนของไม้ตาล ถ้าเกิดคนบ่ต้องก๋าน เฮาก็จะใจ๊วิธีนี้ คือเฮาไปวางของเฮาเองนะครับเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างแปงหน้อยนะครับ เพราะมันต้นทุนเนาะ ต้องมาเจาะมาอย่างหลายอย่างอยู่นะครับ แต่ประสิทธิภาพในก๋านเข้านี่บ่ธรรมดาครับ ไม้ตาลนี่โอกาสเข้านี่ค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็จะยาวหน้อย ตังในนี่จะเป๋นขุย คงจะต้องมีก๋านใจ๊อย่างมาตกแต่งภายในเหมือนกั๋นนะครับเนาะ นะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้มันทำอย่างพวกนี้ก็ต้องใจ๊ประสบการณ์นะครับ ถ้าเกิดเฮาดูนะ พอดีเฮาก็บ่มีประสบการณ์ในก๋านทำนะครับ อันนี้เฮาก็ไปหื้อบ้านคนไข้นะครับเนาะ นี่เนาะ บ้านคนไข้ตี้อยู่ในชุมชน ตี้ไปเยี่ยมบ้านแล้วก็ไปปะเปิ้นเนาะ เปิ้นก็มีรายได้บ่เพียงพอ ก็เลยว่า เออ ลองเอาโก๋นผึ้งมาวางเนาะ เผอิญในชุมชนแห่งนี้ก็เป๋นตี้แหล่งผึ้งเยอะตี้สุด แล้วก็เป๋นไข่ตี้วางโก๋นผึ้งตี้แถบบริเวณบ้านตั้มในนี่นะ นึ่งโก๋นได้ตั้ง 6 ถึง 10 ขวด ซึ่งถือว่าหื้อผลผลิตดีขนาดนะครับเนาะ ซึ่งสามารถยกระดับรายได้หื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยได้ แต่ต๋อนนี้กำลังวาง ก็ต้องประเมินเป๋นระยะระยะ คิดว่าน่าประสบความสำเร็จ และหลังจากนี้ก็เลยอู้กับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยว่า เดี๋ยวรอบหน้าเฮาน่าจะวางแผนในเรื่องของ เฮาจะแจกหื้อกับ คือคนไข้หรือว่าคนที่ติดตามเยี่ยมบ้านนะครับเนาะที่เปิ้นอยู่คนเดียวหรือว่าเปิ้นบ่สบายเปิ้นอยากหารายได้เพิ่มเขาก็ไปวางบ้านเปิ้นนะครับอาจจะมีการแบ่งผลประโยชน์ ต่างตอบแทนให้กันนะครับโดยบ่ต้องลงทุนนะครับ เลี้ยงผึ้งเนี่ยบ่ต้องลงทุนซักอย่างเลยครับมันหากินเองเนาะบ่ต้องใส่ปุ๋ยบ่ต้องได้ยาอย่างต่างๆ ธรรมชาติล้วนๆเลยเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของการ พัฒนาคุณภาพชีวิตของป้ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับโดยการ ใช้ทรัพยากรที่อยู่ในชุมชนแล้วก็อาศัยภาคีเครือข่ายที่ทำอันนี้ก็ ติดหน้าเขาจะทดลองนะครับที่ไม้อัดนะครับ15มิลนะครับทดลองดูในการทำหลากหลายรูปแบบ ราคาอย่างต่างๆแบบนี้ก็เดี๋ยวจะคือป้ออุ้ยแม่อุ้ยเปิ้นเจยคิดราคานะครับว่าเป็นจะได้ผ่อง ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาสินค้าพัฒนารูปแบบ พัฒนา แนวคิดแนวตั้งแล้วก็ไม้เศษไม้เศษตอกนี่เขาก็ได้จากแหล่งมาละอู้กันเรียบร้อยแล้วเนาะจะให้เอานำมาใจซึ่งเขาต้องประเมินว่าไม้นี่มันบางกอยเนาะปกติมันต้องหนาประมาณหนานิ้ว ถ้าบางเกินไปผึ้งก็บ่เข้าหมดเนาะ นะครับมันต้องมีความหนาพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะ ต้องมาดูมาคัดคือเปิ่นคัดไม้ฮื้อนะครับเนาะ ซึ่งเขาจะได้ใจไม้จากชุมชนนี่แหละที่เป็นเศษไม้เศษตอกนี่แหละนำมาใจบ่ต้องเผาเนาะ ลด PM 2.5 ได้แล้วก็ สามารถ สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากไม้ที่อยู่ในชุมชนทำให้ สร้างมูลค่านะครับเนาะสร้างมูลค่าสินค้าต่างๆนะครับ จากไม้ที่อยู่ในชุมชนตั้งไม้โกหรือไม้จามจุรีอย่างเนี้ยนะผมว่ามันก็เป็นสิ่งดีอะนะครับซึ่งตอนนี้เริ่มต้นอาจจะ คุกคักน้อยนะครับ เราก็ต้องมีการพัฒนาแล้วก็อาศัยหน่วยงานอื่นๆเข้ามาช่วยนะครับมาพัฒนาที่คือเกิดความยั่งยืนนะครับเพราะว่า ลำพังถ้าทำคนเดียวอาจจะบ่สำเร็จนะครับแต่ต้องอาศัยประสบการณ์หรือว่าเครือข่ายต่างๆนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วนะครับในการทำ ที่จริงเศษไม้พวกนี้ใจได้หมดเลยตีกิ้วตีคอบตีอย่างได้หมดเลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างละหางผึ้งนะถ้าเกิดทำเซตมันก็จะเข้ามาอีกละมันอย่างน้อยหลังก็ได้600ถึง 1,200 เนาะถ้าเกิดมันเข้าเยอะนะครับ โดยเฉพาะบ้านตั้มไหนนี่เป็นแหล่งที่ ผึ้งเข้าง่ายที่สุดนะครับและก็มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับวันนี้ก็คงเต่าอี้กันครับสวัสดีครับ
มาแอวพะเยามาแล้วให้อยู่ต่อ จะพาไปผ่อไปไหว้พระเจ้าตนหลวงไหว้พระกลางน้ำที่โลกอารามงามเนื้อทั้งปวงกราบไหว้บวงสรวงสักการะพ่อขุนงามเมืองปั่นจักรยาน